สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้าครับ ก็วันนี้มาเช้าหน่อยเพราะว่า ไม่ต้องเฝ้ามากครับ ตอนนี้ไป 500 กว่าจุดแล้ว คงไม่ลงลบแล้ว แต่ก็ไม่แน่เนาะ <laughs> แต่พอดีช่วงนี้ว่างพอดีครับ ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ นิเคอิเปิดเช้าที่ 50460 เห็นศูนย์และเจ็บใจเพราะทำไมเมื่อวานไม่มานะเมื่อวานทำไมไม่มาศูนย์เด้งบนล่างเลย จุดเบื้องต้นครับ อันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ กลุ่มเลขคู่ถ้าสังเกตเบื้องต้นจะขาด 2882 นะครับ ซึ่งโอกาส 2882 มาเป็นไม่ได้นะ เป็นไปได้ อาจจะมาหลัก10หรืออาจจะมาหลักหน่วยเป็นไปได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมไปสังเกตดู อ้าว เขาเปิดเหมือนดาวเลย เพียงแต่ดาวเปิดบวก อันนี้เขาลงลบ แต่ท้าย0ท้าย4ท้าย0ท้าย4ท้าย0เหมือนกันเป๊ะเลย ซึ่งมันจะชนกับท้าย1ท้าย3ตามดาวครับ ตามดาวเลย ซึ่งและ3มันตรงกับเลขที่เดินคงที่อยู่ ก็คือเลขไหลอยู่นะครับ มันเดินคงที่อยู่เลย 1331 ถามว่าจะหลบอยากหลบไหม ใจจริงก็อยากจะหลบนะ แต่ไม่หลบแล้ว อีกสูตรหนึ่งที่ได้ก็คือ 9 เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ อีกสูตรได้ก็คือ0เนี่ย 0น่าจะเป็น0คงเดิม แต่เปิดลักษณะนี้ ไม่ว่าเช้าหรือบ่าย ขอประทานโทษครับ ไม่ว่าเช้าหรือบ่าย ผมว่าน่าจะปิดตามดาวอย่างน้อย1รอบมีแน่นะครับ หมายความว่าชุดที่ผมวางเช้านี้ ก็อาจจะวางบ่ายแต่อาจจะเปลี่ยนตัวเจาะนะครับ เป็นไปได้ เพราะเขาเปิดลักษณะเดียวกัน ปิดลักษณะเดียวกันเป็นไปได้ เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะ โอเคครับ เช้านี้ ขาลุกขาวิ่ง 3 1 ไอ้3คุณจะเล่น1เล่น3ไปกันนะ แต่ผมเจาะจับคู่3คู่ที่ผมชอบแล้วกัน 01 63 ตามดาวไหม 0163 แล้วก็ 91 73 ชอบคู่10แต้มครับ 9173 แล้วก็ 6103 6103 เนาะ 1 มา 0ครับ ถ้าเบิ้ลเมื่อคืนดาวเบิ้ลถูกไหมครับ ดาวเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล11กับ33นะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลอยู่แนวนี้เนี่ย ก็เป็น 0 0 0 0 1 0 1 1 0 9 1 0 6 1 0 6 3 0 7 3 0 0 3 0 3 3 เนาะ เช้านี้ได้ประมาณนี้ครับ มาเร็วหน่อยเพราะว่า 500-600 จุดแล้วคงไม่ลงลบแล้ว คงไม่ลงลบถึงจะลงลบ เอ้ยขอโทษครับคงไม่ขึ้นบวก หุ้นมันลบอยู่ ถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันเนาะชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับและถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้มีโฆษณาครับดูให้ด้วยครับเป็นช่องทางการสนับสนุนง่ายๆนะครับเฮงๆรวยๆครับ